สวัสดีครับ มาพบกับประวัติถ้ำตับเตา เป็นวัดร้างมานานก่อนที่พระเจ้าหลวงมหาวงศ์จะสั่งให้บูรณะปฏิสังขรณ์การสร้างวัดถ้ำตับเต่าขึ้น ได้มีชาวฝรั่งนอร์เวย์ชื่อคานบ็อกมาสำรวจถ้ำธรรมชาติในล้านนาไทย เขาได้เข้ามาพักที่อำเภอเมืองฝาง เขาได้บันทึกความสำคัญของสถานีเอาไว้ถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนามามากร้อยปี มีพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นพระนอนก่อด้วยอิฐโบกปูนทาด้วยยางไม้และปิดทองชำรุดทรุดโทรมมาก ยางไม้และทองหลุดร่อนลงเป็นแห่งๆรอบพระนอนองค์ใหญ่นี้ สาวกนั่งประนมมือประหนึ่งคำสวดพระพุทธเจ้า มีผู้เล่าว่าผู้ไปขอแล้วมักสมความปรารถนาตำนานของถ้ำนี้จารึกอยู่บนศิลาสามแผ่นว่า พระอรหันต์เสด็จมาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ณที่นี้แล้วได้เสด็จสู่ปรินิพพานตรงถ้ำมีเทพยดาอรหันต์เสด็จมาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ณที่นี้ แล้วได้เสด็จสู่ปรินิพพานตรงปากถ้ำเทพยดา ถวายพระเพลิงจนเป็นเหตุให้ไม่ลึกลงไปในดินยาว 1,000 วา ด้านกว้าง 100 วา พญานาคขึ้นมาพ่นน้ำดับ จึงปรากฏมีขี้เถ้าเต็มถ้ำเรียกว่าถ้ำตับเต่า หรือถ้ำทับเท่าเลยเพี้ยนมาเป็นถ้ำตับเต่าภายหลัง ดังนั้นเป็นสถานที่แห่งใหม่ใครที่สนใจอยากมาก็ยินดีต้อนรับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบริเวณปากถ้ำตับเต่าหรือถ้ำมืด ตอนนี้ผมและทีมงานไกด์4 คนตลอดนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ3ชีวิตวันนี้ได้มาเที่ยวและมาได้สำรวจไปพร้อมๆกันเชิญติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้ผมได้เดินลงมาทางลงปากถ้ำตับเต่า ผมรู้สึกเย็นนะ
คนหนึ่ง
ขนลุก
กันหนึ่งเดือน
เพราะมัน
เด็กมีกี่คนมาสามบอกตัวเล็ก
จะว่าน่ากลัว
สี่คนเลยเหรอไอ้ผู้ชายคนโตสองคนนะเหรอ
ก็ใช่แต่ด้วยความที่ คงธรรมชาติ
เราเองเป็นสองเท่าไหร่สี่คน
สมบูรณ์เกือบ 100% และนักท่องเที่ยว
สี่คนนะ
น้อยมากที่จะรู้ถ้ำนี้ ดังนั้นนะ
ว่ามีหมานำทางเลย
อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศสดๆแบบเรียลไทม์อย่างที่ผมกำลังนำทีมงานและไกด์4 คนตอนนี้กำลังนำทางไปนะครับผม
ตอนนี้ เรามากับ ไกด์เล็กตัวเล็กนะครับสองคนตอนนี้ได้นำทาง ผมไปยัง ปลายถ้ำของถ้ำตับเต่านะ ระยะทางประมาณ300 เมตรตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทาง เดี๋ยว ตอนนี้จากช่อง Channel กำลังได้ไปสำรวจอยู่ มาเลยเดี๋ยวน้าภาคหลัง ถ่ายลงมาเลยเล็กถ่ายลงมาตามโทรศัพท์นะโอเคถ่ายลงมาเลยไล่ลงมาเลย เรื่อย บริเวณนี้นะครับ จะเห็นธรรมชาติของหินงอกหินย้อย สวยงามและก็จะมีค้างคาวบิน เป็นหมื่นๆตัวนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นค้างคาวที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะ
ทางละ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณไหนของถ้ำตับเต่าใกล้ถึงครึ่งทางยังตัวเล็กหันหน้ามาหน่อย
ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วครับ
อ๋อใกล้จะถึงแล้วตรงนี้เขาเรียกถ้ำอะไรนะ
ถ้ำในโลกครับ
ถ้ำอะไรนะ
ในโลกครับ
ถ้ำในรก
ครับ
ถ้ำในอะไรนะ
ข้างในก็จะเป็นแคบๆแล้วก็เป็นรูตันๆครับ
อ๋อตอนนี้ที่เราไปจะมีกี่ถ้ำ
ถ้ำ
เดี๋ยวถ้ำอะไร
มีหลายครับ
เอามีหลายอ่ะเดี๋ยวไปกัน
ตรงนี้ถ้าเดินทางไปก็จะเจอถุงข้างๆแล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็จะเจองูสองตัวครับเฝ้าถ้ำครับ
พูด อ๋อจะเป็นงูอะไรนะงูเฝ้าถ้ำ
พญานาคครับ
งูพญานาคจะเป็นงูเหลือมหรืองูอะไร
งูแบบปกติครับ
อ๋อแต่เขาไม่ทำร้ายคนใช่ไหม
ไม่ครับเพราะว่าเป็นรูปปั้นครับ
อ๋อเป็นรูปปั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ก่อนเคยได้ยินว่าคนเห็นงูใช่ไหมแต่ก่อนนี้
มีครับ
มีงูจริงเขาจะเลื้อยผ่านใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวถ่าย